สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมา ต้มบักเขือพี่น้องบักเขือยาว ซุป ซุปแบบบ้านๆพี่น้อง เนี่ยกำลัง ฟุดบุกบุกบุกแล้วก็เอาบักเขือลงพี่น้อง สิซุปแบบบ้านๆแล้วพี่น้อง แบบบ้านๆเฮาเดี๋ยวขัวพริกกันพี่น้อง เนี่ยพริก สิขัวพริกตำซุปบักเขือนั่นล่ะพี่น้อง ขัวแบบขัวแล้วมันสิหอมพี่น้องเวลาไอ้เฮาไปซุปมันสิหอม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตำพริกจักหน่อยกันพี่น้อง ตำยั่ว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 แหลกพอสมควรแล้วพี่น้องเฮาก็ จังสิเอาบักเขือลงเท่านี้พี่น้อง ซุปแบบบ้านๆบ้านๆพื้นบ้านเฮาแหละพี่น้องบักเขือยาว บักเขือน้อยยาวปลูกไอ้เองเอาปลาทูใส่น้อยนึงพี่น้อง ซุปใส่ปลาทูปลาทูก็โตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ตัวน้อย สามโตเนี่ยปลาทูพี่น้อง ซุปกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนี่พี่น้อง ข้าวเหนียว หนึ่งใหม่ๆซะเด้พี่น้อง บักเขือยาวก็หวานเนี่ยพี่น้องไอ้ บักเขือยาวนะ บ่ได้ซื้อไอ้ปลูกปลูกเอาเขือยาวพี่น้อง เดี๋ยวตำปลาทูให้แหลกจักหน่อยกันพี่น้อง อืมเอาบักเขือใส่บัดพี่น้อง เขือยาวไอ้ปาดเป็นตอนเป็นตอนเป็นร่อนเป็นร่อนมันสุกไงพี่น้อง ซุปบักเขือกินกับผัก กระโดนนี่เด้พี่น้องซื้อผักกระโดนมากระโดนยี่แหละพี่น้อง กับข้าวเหนียวมันสิแซ่บนะแบบบ้านๆเฮา อืม ซั่วซั่วซั่วลงไปพี่น้อง แหลกไว้ดอกเพราะว่าต้ม เปียคักบักเขือน่ะ ข้าวคั่วใส่น้อยนึงเลยพี่น้อง เอาข้าวคั่วใส่พี่น้องน้อยนึง ซุป กะน้ำปลาร้าปลาแดกนั่นล่ะพี่น้องที่ว่าเฮาต้ม ใส่ไปน้อยนึงให้มันนัวชูรสลงไปพี่น้องมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยไอ้ชูรสน่ะ มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย ต้นหอมผักชี ลงไปพี่น้อง ซอยลงไปต้นหอมผักชี หอมปีมันใส่ลงไปพี่น้องซุป พวกใบหอมเปรย์อย่างนี้พี่น้องใส่ลงไป ภาษาไทยเอิ้นหยังดอกหอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยบ่บ่รู้คือกันพี่น้องเอิ้นบ่ถูก บ่ถนัด ปานใด ภาษาไทย นี่พี่น้องสัวสัวสัวมันลงไปพี่น้อง ข้าวคั่วใส่หน่อยนึงเด้อพี่น้องไอ้ซุปซุปนี่มันสิได้หอมจักหน่อยเนาะ เติมน้ำปลาลงไปหน่อยนึงพี่น้องน้ำปลา เพื่อความแซ่บความนัวล่ะน้ำปลาก็เลย ปลาแดกหยอดหน่อย อันนี้ปลาแดกกวดพี่น้อง ซื้อมากันเลย นัวกันปลาแดกหน่อยบีบมะนาวใส่หน่อยนึงพี่น้องซุป บักนาวก็น้ำหลายหลาย พุ่น แตกพากพากพากหอมผักนาวเลย เนี่ยพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมสิกินตัวนี่พี่น้องตักออกพุ่นซุป แบ่งให้เขาเจ้ากินนำไอ้ ผักไอ้อิหยังก่อน ผักกระโดนผักกระโดนใหญ่แล้วก็ผักขา มากมากผักขาพี่น้อง ผักขานี่ กิน กับไอ้ซุปนี่เข้ากันทักผักกระโดนใหญ่ บ่ใครผักปาดได้พี่น้องผักกระโดน มาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้อง เนี่ย หน้าตาแล้วแล้ว นะ มาพี่น้องมาอยู่มากินนำกันเรียบร้อยแล้วนี่ มี นี่แหละ ดักแด้แล้วก็ ไอ้บักไอ้นี่ บักองุ่นไว้ทะลองคอพี่น้อง เนี่ย ผักกระโดนใหญ่ผักขามาแสมกันพี่น้องพุ่นข้าวเหนียวเป็นกอง นี่ลงมือเลยเด้อพี่น้องมาเด้อทุกผู้ทุกคน เนี่ยพี่น้อง เด็ดใบกระโดนมากันพี่น้องเนี่ยม้วนม้วนใส่เลยพี่น้อง เนี่ยตุยเข้าไปอุ้ยยากๆโอ้ยสุดยอดพี่น้อง เขาเขากันปันปีปันคุยมาพี่น้อง เนี่ยตุยเข้าไปพี่น้อง แบบแบบบ้านบ้านเฮาแหละพี่น้อง ตุยเข้าไป เนี่ยผักขาเด็ดใส่มันเอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย เนี่ยโอ้ยสุดยอดพี่น้องซุปบะเขือแซ่บอีหลี กินกับข้าวเหนียวนี่ หอมมันนั่นไหมพี่น้องหอมไอ้ ไอ้ พริกขั่วพวกพริกขั่ว มาตำแล้วแซ่บอีหลีพี่น้องนี่เจอผักกระโดนเข้าไปผักกระโดนนี่เว้ยสุดยอดพี่น้องเลย แซ่บอย่าบอกไผแล้วนี่ ม่วนเข้าไปผักกระโดนยำจั่วๆเข้าไปเลยพี่น้อง ผู้ใดมักมักดักแด้ทางหมุนเด้อพี่น้องดักแด้ขั่ว แซ่บคือกันแหละดักแด้ขั่วพี่น้อง มักหลายแม่นผักขาล่ะพี่น้อง ตะกี้บ่มักเด้พี่น้องผักขานี่ ว่ามันเหม็น กินไปกินมาติดใจนะโอ้ มากินนำกันเด้อพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆเนาะแหละซุปบะเขือถ้วยเดียว ถ้วยเดียวกับผักนี่แหละพี่น้อง แซ่บคือเก่านั่นแหละพี่น้องข้าวเหนียวบ้านเฮาตุ้ยเข้าไป เนี่ย ม่วนเข้าไปพี่น้อง แซ่บอีหลี ผักขาก็ได้น้อยๆไปซื้อเขาพี่น้องเอ้ย ผักกระโดนไอ้ ยี่เข้ากันเด้อพี่น้องบ่ฝาดเด้บ่ค่อยฝาด อืมพี่น้อง เดี๋ยวตุ้ยกันตุ้ยกันพี่น้อง ตุ้ยข้ามยี่กัน เอ้ย ม่วนกับผักกระโดนมันเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ พุ่น ตุ้ยเข้าไปพี่น้องอุ้ย สุดยอดพี่น้อง คุยข้ามมีโหลดพี่น้องแบบบ้านเฮา เดี๋ยวกินบ่เบิดเดี๋ยวถ้วยซ้ำนี้ ผักกระโดนอยู่แถบนี่ก็ ลางมื้อก็มาลางมื้อก็บ่มาพี่น้อง หาซื้อยากคือกันผักกระโดน ไปไปพ้อก็ซื้อมากินพี่น้อง นี่หักไอ้หม้องนี้มันม่วนเข้าไปโลดพี่น้องแซ่บอีหลีว่ะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งอาหาร แบบนี้พี่น้องเฮ็ดเองซุบๆๆๆกินกับผักกระโดนนี่โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย มีอีกเด้พี่น้องผักขาอีกกำหนึ่ง ข้าวเหนียวก็กำลังร้อนๆนะพี่น้องไอ้นึ่งใหม่ๆอยู่ ตุ้ยกับตำบักเขือนี่สุดยอด เดี๋ยวม้วนผักกระโดนคักๆกันพี่น้อง เข้ากันอีหลี แซ่บอย่าบอกไผ อืมยอดยอดยอดปลายๆมันอ่อนๆยอด โอ้ยมื้อนี้แซ่บอีหลีพี่น้องกินกับไอ้ซุปบักเขือนี่ เขือเขือยาวซ้ำบักเขือไอ้หวานๆนี่พี่น้อง เด็ดมาจากต้นใหม่ๆบัดนี้มามามาซุป